รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์ กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
นี่คือรายการหนึ่งถ้วยกาแฟทางพอดแคสต์ รายการหนึ่งถ้วยกาแฟในวันนี้ยังคงเกาะติดสถานการณ์ในพม่านะครับ โดยเฉพาะในตอนเช้าของวันนี้เวลาประมาณ เก้านาฬิกา วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวเมืองโมอาแก่งรัฐคะฉิ่นหลายร้อยคนครับ ต่างร่วมเดินขบวนอย่างสงบไปรอบๆเมือง โดยแต่ละคนต่างก็ถือกระถางใส่ต้นไม้และบางคนก็ถือธงรัฐคะฉิ่น เพื่อแสดงออกถึงการต่อต้านการรัฐประหารของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ขณะเดียวกันที่เมืองฮปะกันรัฐคะฉิ่น กลุ่มมาวันวอร์ด และก็กลุ่มโลนขินก็ออกมาเดินขบวนประท้วงการรัฐประหาร และการปกครองของรัฐสภาทหารที่ประสบความล้มเหลว โดยผู้ร่วมเดินขบวนต่างก็ถือกระถางต้นไม้เพื่อสื่อถึงการร่วมกันสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นใหม่ และร่วมถือธงรัฐคะฉิ่นแล้วก็ธงพม่า การเดินขบวนของทั้งสองเมืองเมื่อเช้าวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงแต่อย่างใด นี่คือรายการหนึ่งถ้วยกาแฟทางพอดแคสต์กับผมณรงค์ชื่นนิรันดร์ครับ